อันนี้ก็ได้เคยพูดกันไปแล้ว พูดถึงว่าแต่ละคนที่ได้บูชาด้วยการเอาดอกไม้ไปประดับที่พระพุทธรูปเป็นต้นนั้น มีอานิสงส์อย่างไร คือข้อที่บางคนก็เห็นว่า เราเห็นคนเข้าไปคลานเข้าไปที่พุทธรูป แล้วก็เอาดอกไม้ไปประดับในแจกันก็มี บางทีก็มีพวงมาลัยประดับอย่างสวยงาม จะมีประโยชน์อะไร คนบางคนเขาไม่เห็นประโยชน์ เพราะว่าเสียเวลาเสียเงินทองทำไม เดี๋ยวดอกไม้ก็เหี่ยว ไม่เข้าใจ ผู้ที่เห็นอย่างนั้นบอกว่าเสียเวลาไปวางแล้วดอกไม้เดี๋ยวก็เหี่ยวไม่มีประโยชน์อะไร อย่างนี้ผู้นั้นไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้ไม่เกิดความเข้าใจ แต่ว่าผู้ที่เห็นแล้วก็ไปวางดอกไม้ แล้วเดี๋ยวก็เหี่ยวนั้น ถ้าพิจารณาก็เป็นการปฏิบัติธรรม เรียกว่าถึงขั้นหนึ่งของกรรมฐานหรือวิปัสสนา ซึ่งเราต้องการปฏิบัติวิปัสสนากัน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดี แต่ข้อนี้ก็เป็นวิปัสสนานั่นเอง คือเป็นการดูว่าดอกไม้นั้นเราเก็บมา มาวางไว้ห่างจากต้น หรือแม้แต่อยู่บนต้นไม้ไม่กี่วันก็เหี่ยว เหี่ยวแล้วก็แห้งแล้วก็ร่วง ถ้าเราเก็บเอาไว้โดนอะไรหน่อยก็เป็นผุยผง เพราะว่าดอกไม้ไม่ใช่ดอกไม้แล้วก็เป็นผง อันนี้เป็นการพิจารณาว่า อะไรอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย เป็นการเห็นความธรรมดาของสิ่งของ นี่เป็นหลักของศาสนา ที่จะเห็นว่าถ้าเราเห็นข้อนี้ในทุกสิ่งในทุกอย่าง ก็จะทำให้เรียกว่าได้ผลได้ปัญญา ถึงบอกว่าการบูชาได้ดอกไม้ประดับนั้นก็คือ เป็นทางไปสู่ความดีหรือความอดทนอีกทางหนึ่ง การเอาดอกไม้ไปประดับประดาตามพระพุทธรูปในโบสถ์หรือที่หิ้งบูชา การนำไปประดับให้สวยงามนั้น จะได้ความหลุดพ้นไปได้อีกทางหนึ่ง ซึ่งก็นับว่า คล้ายกัน หมายความว่าจะได้วิมุตติเหมือนกันคือหลุดพ้น เพราะว่าถ้าเรานำไปประดับประดาสวยงาม เราก็มีความปลื้มเพราะมันสวย เรามีความสบายใจมีปีติ ปีตินี่คือความปลื้มใจ ความภูมิใจ มีความรู้สึกว่าเบา เป็นความปลื้มใจที่ไม่เสียหาย เป็นปีติที่เกิดความเบาใจความสบาย ความสบายนั้นถ้านำมาในทางที่ดีที่ชอบความสบายใจแบบนี้ปีติแบบนี้ ก็จะนำไปสู่ความสงบสุข อยู่อย่างมีความสุข มีความสุขแล้วก็มีความสงบไปสู่ความว่างได้ คือเป็นอุเบกขา ความปีตินั้นนำไปสู่อุเบกขา อุเบกขานั้นหมายความว่าเราไม่ยินดียินร้าย แต่แท้จริงคือว่าเห็นอะไรก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ว่าไม่ยินดียินร้าย ไม่มีความยินดี ดีใจ ถูกใจ
ขอให้ท่านผู้ฟังและรับชมทุกท่าน ทุกชีวิตเพื่อนร่วมโลก พ้นทุกโศกเวียนวนจนสงสาร สู่พระธรรมมรรคผลและนิพพาน ทุกดวงจิตวิญญาณถ้วนทั่วกันทุกท่านครับ สุดท้ายขอพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงดำรงมั่นคงอยู่ในโลกนี้ตลอดกาลนาน และขอสาธุชนทั้งหลาย จงพร้อมเพรียงกันศึกษาพระสัทธรรมนั้น เพื่อบรรลุถึงความรุ่งเรืองสถาพรสืบไป โดยจิตคารวะยิ่งดินพนพันธ์ครับ